เออ นี่ไงมันต้องเปลี่ยนชุดความคิดวิธีคิดในการเอ่อจัดทำงบประมาณบริหารงบประมาณให้เกิดการเอ่อฟื้นตัวของระบบเศรษฐกิจแล้วก็สร้างแรงจูงใจให้คนเข้ามาเอ่ออยู่ในระบบนะครับแล้วจริงๆนะในในในช่วงอภิปรายงบประมาณเนี่ยผมก็ได้ยิน ทางคนของก้าวไกลพูดถึงเรื่อง การปรับเรื่องของเอ่ออัตรา การลดหย่อนภาษีสำหรับภาษีบุคคลธรรมดานะเออผมก็เพิ่งได้ยินชุดความคิดนี้อาจารย์สุรชัยอาจารย์อารักษ์เขาบอกว่าไอ้ตัวเลขค่าลดหย่อน หกหมื่น บาทต่อปีเนี่ยมันมันนิ่งหน่องเกินไป และใครอยู่ได้ หกหมื่น บาทต่อปีเขาเขาบอกว่าเอางี้ดีกว่า เอาตัวเลข รายได้ขั้นต่ำค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยคูณด้วยจำนวนวันก็คือสามร้อยหกสิบวัน เท่าไหร่ก็เท่านั้นเออเป็นฐานคิด ว่าจะจะปรับค่าลดหย่อนจาก หกหมื่น เป็นสามร้อยเอ่อตัวเลขขั้นเอ่อรายได้ขั้นต่ำคูณด้วยสามร้อยหกสิบ ผมว่าอันนี้ make sense มันจะจูงใจให้คนเนี่ยเข้ามาอยู่ในระบบภาษีไม่ต้องไปซิกแซกไม่ต้องไปอะไรอ่าฮะ เออคือฟังฟังดูเฮ้ยครั้งนี้เนี่ยก้าวไกลเขาขยันมากเขาทำการบ้านมันเยอะมากในการที่จะเสนอทางออกคือเขาไม่ได้มาแต่ขยี้อย่างเดียวนะเขาขยี้แล้วเนี่ยเขามีทางเลือกให้ขยี้มีทางเลือกขยี้มีทางเลือกขึ้นอยู่กับว่า
ครับ
คุณจะใจใหญ่พอไหมล่ะที่จะหยิบเอาทางเลือกที่เขาเสนอไปทำประโยชน์เพราะว่าคนที่ได้ประโยชน์คือคือประเทศคือคือคนไทย มันไม่ใช่พรรคเพื่อไทยไอ้พรรคก้าวไกลนะฮะ
อืม
อาจารย์อารักษ์จะเติมอะไรอีกไหมครับ อ่าฮะ
ก็ฝากไว้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่เราคุยกันนะครับวัตถุประสงค์เราก็คือทำยังไงให้ประชาชนมีรายได้มากขึ้น
ครับ
นะทุกอย่างที่ทำไปต้องให้คนมีรายได้ยังไม่ต้องไปมองถึงเรื่องการเก็บภาษีอะไรก็ได้ครับเพราะว่าภาษีวันนี้เนี่ยตัวที่มากที่สุดก่อนนะครับมากที่สุดเลยก็คือภาษีมูลค่าเพิ่ม
ใช่ ใช่ อืม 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 ครับ
นะภาษีมูลค่าเพิ่มซึ่งมาจากการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณทำให้ประชาชนมีรายได้ต่อให้รายได้ก็เป็นรายได้ใต้ดินนะครับสมมุตินะครับ
เปอร์เซ็นต์ อ่าฮะ ครับ
มีรายได้ใต้ดินไม่ต้องเสียภาษีเขาก็ต้องมาซื้อของอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นยังไงเนี่ยเขาต้องกินต้องซื้ออะไรมันก็ได้
เขาก็ต้องมาซื้อของ อ่า ใช่ใช่
เจ็ดเปอร์เซ็นต์อยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นยิ่งทำให้เขาได้อะไรเท่าไหร่มันก็จะได้ภาษีมูลค่าเพิ่มไปมากขึ้นอันที่สองภาษีที่ใหญ่ตามลงมาก็คือภาษีเงินได้นิติบุคคล
อืม ครับ อืม อืม ครับ
นะฮะใหญ่ตามลงมาภาษีเงินได้นิติบุคคลก็ไปว่ากันว่าจะภาษีเงินได้นิติบุคคลจะสนับสนุนให้ทุกคนอยู่ในระบบมากน้อยขนาดไหนเพราะอย่าลืมนะครับที่ผ่านมาไม่ต้องอะไรมากหรอกครับที่เพิ่งเปิดกันวันนี้ครับธุรกิจอาบอบนวดเนี่ยเสียภาษีเท่าไหร่ครับ
อ่าฮะ อืม อืม อ่าฮะอ่าฮะ
เสียภาษีเท่าไหร่มีคนอยู่ในระบบเท่าไหร่เฉพาะ
ครับ อืม
กิจการก่อนนะเสียภาษีหรือเปล่านะแล้วเสียจริงๆเสียเท่าไหร่นะครับผมก็เห็นแต่ละท่านทำมาก็แบบร่ำรวยกันทั้งนั้นเลยไม่เห็นมีใครยากจน
อืม ใช่ใช่ <laughs>
ล้มละลายสักคนหนึ่งนะครับมีแต่รวยไม่ อย่างน้อยๆอ่ะเวลามีการขายกันอะไรกันเราก็เห็นว่าหลายร้อยเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเห็นชัดครับว่าธุรกิจพวกนี้นะครับธุรกิจในอะไรที่อนุญาตเนี่ยก็เปิดรอบเนี่ยครับก็โทรให้เอาเงินเข้ามาในระบบสักไม่ต้องอะไรมากนะครับขอแค่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ อืม อา ครับ อืม ครับ
ก็พอแล้ว แค่ สิบเปอร์เซ็นต์จากที่เขาควรจะเสียเออสมมุติว่าควรจะเสียล้านนึงเนี่ยนะฮะเสียแสนนึงอะนะผมก็คิดว่าก็พอแล้ววันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเสียไม่ถึงพัน
<laughs> จากสีเทาๆ อะฮะ ครับ เออ ครับ เออ เออๆ
หรือเสียไม่ถึงหมื่นนะจากล้านหนึ่งนะครับที่เขาควรจะเสียนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอีกเยอะมากๆเลยที่คุณจะไปหามาโดยที่ไม่ต้องไปยุ่งกับตลาดทุนนะครับไม่ต้องไปปรับไอ้
ครับ อะฮะ ครับ อืม อือ ๆ
transaction fee ที่จะต้องไปเก็บจากการซื้อขายหุ้น
<chuckles> ครับ
อะไรแบบนี้ผมว่ามันมันมันเป็นอะไรที่มันแบบไม่ใช่เวลาแล้วมันก็จะไปทำลายอันหนึ่งคุณอยากได้อันหนึ่งแต่คุณไปทำลายอันหนึ่งสู้ไปสร้าง
อะฮะ อืม ครับ เออบรรยากาศ อืม
ecosystem ของคุณให้ดักจับรายได้จากพวกนี้อันนี้ผมผมเห็นด้วยเพิ่ม
อืม ครับ อืม
ประสิทธิภาพของกรมสรรพากรในการดักจับนู่นนี่อะไรเงี้ยนะครับรายได้มันจะเข้ามาเพราะนั้นบัตรเครดิตมันต้องรูดมันนู่นมันนี่เนี่ยคุณสามารถ
อือฮึ ครับ อืม
evaluate จากนั้นได้โอเคอันนี้ไม่ไม่ไม่ว่ากันนะครับทำแบบนี้
เออ ครับ
ส่วนภาษีของบุคคลธรรมดาเนี่ยมันก็อยู่อันดับที่สามนะครับซึ่งมันก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายนะครับ
อืม อืม ครับ อะฮะ
มันอยู่ที่ประมาณสักไม่ถึงหนึ่งในสามประมาณสักหนึ่งในสามของภาษีมูลค่าเพิ่มอะครับ
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันจะลดลงไปอีกนิดนึงแต่มันได้ภาษีมูลค่าเพิ่มขึ้นมาอีกมากมายอ่ะ
อือฮึ ครับ อืมอืม
มันมันก็ไม่น่าจะติดขัดอะไรนะครับเพราะ
ครับ
ไอ้ที่คุณไปลดภาษีให้เขาเนี่ยทุกๆบาทที่คุณลดภาษีให้เขาเนี่ยเขาก็เอาไปบริโภคได้ซึ่งการบริโภคเนี่ยคุณก็ไปได้ภาษีมูลค่าเพิ่ม
อืม ใช่
เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
ถ้าเขาเอาไปเติมน้ำมันคุณได้ภาษีอีกเต็มเลยนะ <laughs> ได้ได้ภาษีเต็มเลยไม่รู้เท่าไหร่เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ต่างหากที่คุณควรจะต้องคิดให้มากกว่านี้ครับ
<laughs> อือฮึ เออ เออ ว เออ เห็นวันนี้ ปตท. มีการปล่อยพวกนี้ออกมานะ บอกว่าภาษีเนี่ย
ครับ
กับกองทุนเนี่ยสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะ
สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับนั่นนะครับนั่นน่ะเติมน้ำมันร้อยหนึ่งอ่ะคุณคุณคุณให้กองทุนกับให้ภาษีไปสามสิบแปดบาทนะครับใช่ไหมเพราะนั้นคุณไม่ต้องไปเก็บไอ้ไอ้ไอ้สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์หรอกเขาจ่ายร้อยคุณได้สามสิบแปดอยู่แล้วแล้วจะไปเก็บอะไรใช่ไหมครับคือให้
เออ ใช่โอ้โฮ ครับ <chuckles> ครับ อะฮะ เออ ครับ <chuckles> ใช่ อือฮึเออ
ให้แบบเนี้ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่มันน่าจะเป็นประโยชน์กับประเทศได้มากกว่าครับ
ครับ ครับ อาจารย์สุรชัยจะเติมอะไรที่เป็นเสียงสะท้อนสำหรับพี่น้อง เอส เอ็ม อี อีกไหมครับ
คือผมว่าเขาเรื่องภาษีนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องควรจะชำแหละแล้วก็ถกกัน
อืม อืมอืม
นะครับ เพราะว่าในทางปฏิบัติเนี่ยในทางความเป็นจริงเนี่ย ผู้ประกอบการ ถามว่าถ้าเขา เขาขายได้อยู่ได้มีรายได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้นะผมว่าเรื่องภาษีเขายังสู้ได้
ใช่ ใช่
นะครับแต่วันนี้มันไม่เอื้อหลายอย่าง
อืม
นะครับแหล่งเงินทุนก็ไม่เอื้อนะครับ
อืม
ที่บอกว่า อายุกิจการไม่ถึงก็ถูกผลักไปเรื่อง
อ่า
สินเชื่อต้นทุนแพง นอกระบบมั่ง
ครับ เออ
กับในขณะเดียวกันวิกฤตที่ผ่านมาสามปี
ครับ
มันไม่มีใครอยากจะเกิดแล้วก็ไม่ได้เป็นความผิดเขาเลย
อืม
ก็ไปทำให้เขาเสียสิทธิ์ในการที่เขาจะไปได้สินเชื่อต้นทุนต่ำที่สุดก็จะหนีไปแหละ
ใช่ ใช่ๆ ๆครับ
ไปหนี้นอกระบบไปอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมด
อืม ต้องไปตกระกำลำบาก
ไม่เห็นมีใครได้เลย
กับการถูกผูกสับครับ
เจ้าหนี้นอกระบบได้ไปแล้วมันเกิดประโยชน์อะไร
อืม
เอส เอ็ม อีก็อยู่ไม่ได้อยู่ดี
อืม ครับ
ผมว่าต้องเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ แล้วก็
เออ
ท่านนายกอาจจะต้องอาจจะต้องดูรายละเอียดเพราะว่าถ้าตัวเลข
อือฮึ
ไซส์ขนาดนี้ ผมคิดว่าท่านอาจจะต้อง
อืม
ออกนโยบายที่เรียกว่า
อืม
ออกนโยบายแข็งกว่านี้ ให้โจทย์ให้โจทย์แข็งกว่านี้หน่อย
ใช่ ใช่ใช่
ครับเพราะว่าปริมาณมันเยอะจริงๆที่เขาเดือดร้อนจริงๆนะครับก็ขอสะท้อนแทนนะ
อะฮะ ครับ อืม
สะท้อนแทนเรื่องภาษีมีความหมายกับเขาเช่น
ครับ อือฮึ อืม
วันนี้จด ไม่เกินรายได้ไม่เกิน หนึ่งจุดแปด ล้านบาทต่อปี
ใช่ เสีย แวต
ก็ยังได้รับการยกเว้นไม่ต้องเสียแวตคือ
อ๋อ
ลองถามดูไหมครับว่าทำไมเขาถึงไม่ค่อยอยากจดแวต
ครับ
เพราะว่ารายได้แวตนี่เป็นรายได้หลักของประเทศนะ
เออ ครับ
แต่ทำไมมีผู้ประกอบการส่วนใหญ่เลยไม่อยากจดแวต
เออ
อันนี้เป็นเป็นโจทย์ที่น่าถอดมากเลย
ครับ อือฮึ
ในขณะที่รัฐบาลต้องการภาษีแวต
อืม อืม
เออแต่ในขณะที่ผู้ประกอบการก็ไม่อยากจดแวต
อือฮึ เออ เออ แปลกแฮะ
แล้วทำไมต้องไปยื่นแวต
ครับ
ส
อืม
รรพากรจะต้องไปอาศัยมือผู้ประกอบการ ไปช่วยเก็บไปช่วยหักไปช่วยบวกแล้วก็เอามานำส่งให้ทุกวันที่สิบห้า
อืม อืม อืม
แวตทำไมไม่สามเดือนทีได้ไหม
ครับ
อย่างน้อยเงินที่เขาเก็บหักมาเขาจะได้ไปหมุนเวียนแต่ถึงเวลาเขาก็จ่าย
อืม ครับ อา
แต่วันนี้กลายเป็นภาระที่เขาต้องไปวิ่งยื่นส่ง
อะฮะ
แล้วก็ทำเองไม่ได้ก็ต้องไปจ้างสำนักงานบัญชี
อืม ใช่ ใช่
นี่ก็คือประเด็นที่เขาไม่ค่อยสะดวก
เออ
ไหนบอก Ecosystem ไง
อะฮะ ครับ อืม
แล้วคนที่ไม่จดแวตเขาก็หลบกันไปหลบกันมา
ไหน ครับ
ไอ้คนที่จดแวตก็ไม่สะดวกเขาอีก
อืม
จะซื้อของก็ดันไม่มีบิล
ครับ
เพราะฉะนั้นมันเกิดอาการลักลั่นกันมาโดยตลอด
อืม อือฮึ
เพราะฉะนั้นจริงๆ หนึ่งจุดแปด ล้านบาทต่อปีทำไมไม่ขยายสักห้าล้านบาทต่อปีไปเลย
ครับ เออใช่
บางคนก็บอกโอ้โหยิ่งขยายยิ่งลงใต้ดิน ก็
เออ
ถ้า หนึ่งจุดแปด ล้านเขาก็ไปสำแดงแค่ หนึ่งจุดห้า
เออ
แต่ถ้าเปิดขึ้นมาเป็นห้าล้านเขายังกล้าสำแดงรายได้สี่ล้าน
ครับ อืม อืม ใช่
อย่างน้อยรายได้นิ
อย่างน้อยเขาเข้าเข้าระบบเออ
นิติบุคคล รายได้ บุคคลธรรมดายังได้นะ
ใช่ ๆ
แต่ทุกวันนี้มันถูกกดฟีดตัวเลขรายได้
อื ม
ไม่เกินล้านแปดเขาก็ไปจดล้านห้า
อะฮะ เออ
ไปเหมาจ่ายล้านสอง
ครับ แล้วก็ที่เหลือก็หายใต้ดินหมด
เพื่ออะไร ครับ ก็ใต้ดินหมด
อือฮึ
ฉะนั้นเนี่ยบางทีฝากมุมคิดมุมมองว่าเฮ้ยไปมองแต่มุมเดียวลองมองในมุมผู้ประกอบการดู
ครับ อืม อืม ใช่ ใช่
แล้วมันจะกลับมาบางทีมันจะกลายเป็นภาษีตัวนี้ไม่ได้ไว้แต่ไปได้อีกตัวหนึ่งมาทดแทนเยอะแยะ
อา อา
เนี่ยครับนะครับ
ครับ